ไม่ต้องคะสิบติดเดินมามันทำ
อะไร อะไร
หัวปุ๊บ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 มาดาวปุ๊บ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 
Roblox 5452
แล้วบอก5452
ข้อมูลที่พบนะ
อ้าว
แล้วบอกว่าไปหน้าเหรอ
กูบอกว่า
โอ้
Roblox 54
แล้วบอก 54
อะไรวะเนี่ยเบอร์ให้กูเข้ามาเลย Roblox 5452
เราบอกว่าอะไรก็บอก
เออ
นี่คือข้อมูลจากการค้นหา
มึงจะอยู่จะพูดว่า
ช่องเราชื่อว่าอะไร
ช่องเราชื่อว่าอะไร
คุณเคยบอกว่าคุณชื่อ Roblox5452 ฉันไม่มีทางลืมแน่นอนค่ะ
Roblox 5452ว่าไม่ใช่ Roblox 5500 Roblox 5452ว่าไม่ใช่ Roblox 5452ไม่ก็
เขาตาค่ะ
สิริมีมุกอะไรไหม
มีไหม
ขอโทษค่ะ มุกสมัครเล่นของฉันอาจพากันงง ฉันก็อยากตลกให้มากกว่านี้อยู่เหมือน
อยากฟังมุกตลกของสิริอ่ะ
โอเคนี่เลยค่ะ เด็กเรียนเก่งส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยได้ดี เพราะพวกเขามักได้ เอ ค่ะ
ตลกอะไรเลย
เอาอีก
ปลาอะไรเป็นเจ้าถิ่นคลองหน้าน้ำ ปลาเก๋า
เอาอีกเอาอีก
เมื่อกี้จะบอกว่าจะปลาเก๋าเลย
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกไอ้เจ้าตลิบ้า
ภาวะโลกร้อนฉันรู้แต่โลกร้อนเราจะรู้ไหม ว่าก็ร้อนนะคะ
เฮ้ยฉันเป็นไหมนะ ชาลีชาลีแกได้กินข้าวยัง
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ชาลีชาลี
แกกินข้าวยัง
มึงไม่ใช่ชาลีชาลี
เอ้ยแค่กดจับ
ตา ชื่อช่องของแพรใหม่ชื่อว่าอะไร
จะบอกชื่อฉัน
มันไม่ใช่ช่องของแพรไหม ดูช่องแพรไหม ของพระใหม่ พระใหม่กูบอกว่าแพรใหม่ไม่ใช่พระใหม่
แกได้กินข้าวหรือยัง
ไปดูยัง ไปดูยัง
ฮะ
ไปกันไปดู
เอาจะถามว่าดี
แพ้ใหม่5452
สมัย5452 อยากกัดตีน
กูเจ็บเลย
มึงอยากกัดตีนกูดิ เมื่อกี้มึงกัดตีนกู
แพ้ใหม่5452
ไอ้ตอแหล
ตอนแหลจริงๆด้วย
อะไรวะ
แพ้ใหม่54แพ้ใหม่5452
แค่ไหน19
แพ้ใหม่54แพ้ใหม่5452
แค่ไหน5456ได้ยัง ดูไหนดิ
ช่องของแพ้ใหม่ชื่อว่าอะไร
5452 5659 57
จับหัว เฮ้ย ไอ้ขโมย ขโมย กางเกงใน
อย่า
โอ้โห
อย่า
เอา
เฮ้ยเอาเลย
โอ้โห
ออกไปก่อนเดี๋ยวเอาไปให้ ออกไปก่อน ออกไปก่อน ขอพูดก่อนเฮ้ยแกเป็นข้าวเราบอกเลย
กูไม่ได้บอกให้มึงบอก
แม่ขอคุยเล่น ก่อนนะ เมื่อกี้พระกะโว
เพราะกูละ
ขอเขาเลยเอา ทำไมมึงไม่เข้า
X
ชาล
5452
ชาลีชาลีชาลี
ชาลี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 
ชาลีส้นตีน อย่า
อะไรวะเนี่ย
แกกินข้าวหรือยัง
ชาลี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 
มันบอกว่า กูยังไม่ได้กินเลย
ชาลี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 
แกกินข้าวหรือยัง อ้าว แกกินข้าวหมดจ้ะ
ชาลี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  เจ้าของช่องคือบอใจชา กูเป็นเจ้าของช่องไม่ใช่มึง
อย่า เยี่ยดู
ชาลีชาลีชาลี
ได้ว่าต้นเช้าแล้วเช้าแล้วดูได้วันนี้ เอามุกตลกตลกดิ มุก
ฮะอยู่ไหน
มุกตลกตลก
มุกตลกตลก
ส้นตีน
ส้นตีน
กล้วยอะไรวะ
กล้วย
อ๋อกูอ่านแล้ว
กล้วย เพราะกล้วยฉาบค่ะ
แล้วมึงจะเบาเสียงทำไมกูจะเพิ่มเสียง
อ่ะ
จะเพิ่มเสียง
กูเพิ่มให้
มันจะได้ ฟังบท
กูเพิ่มแล้ว พูดใหม่สิ
ใน 365 วัน วันไหนท้องฟ้าสดใสที่สุดคะ วันปีใหม่ค่ะ วันนี้วันดีปีใหม่ ท้องฟ้าสดใสพาใจสุขสันต์
วันนี้มันใช่ปีใหม่ที่ไหนนี่มันกุมภาพันธ์แล้ว
นี่ไม่ใช่วันปีใหม่นะเมื่อก่อนวันปีใหม่ไอ้ต้นตีน
แม่ไม่ใช่วันปีใหม่
นี่คือผลลัพธ์บางส่วนจากอินเทอร์เน็ต
แม่ไม่ใช่วันปีใหม่
อินเทอร์เน็ตบ้าอะไร
แม่ไม่ใช่วันปีใหม่นะ
ข้อมูลที่พบนะ
ความรัก ยายมีความรัก
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันนี้จะมาถึง เพราะฉันเองก็แอบปลื้มคุณมาตั้งนานแล้วค่ะ
แกรู้จักฉันว่าชื่ออะไร
ต่อไปนี้เป็นผลการค้นหาอันดับแรกๆนะ
ไม่ถึงฉั
ฉันชื่อว่าอะไร
นชื่อว่าอะไร
เจอข้อมูลนี้ในอินเทอร์เน็ต
ไม่ธรรมชาติ
เอ้ยฉันชื่อว่าอะไร
ฉันชื่อว่าอะไร เดี๋ยวพูดเอง
ว่ายังไงคะ
เดี๋ยวพูดเองกูจะพูดเอง กูเป็นเจ้าของ
อะไรตามนี้ อะไรตามนี้
ไม่เคยจับอะไรอะไร ไม่เคยจับ ไม่เคยจับ ดาบแล้วจะเลยแล้วเดี๋ยวพูดเอง ฉันชื่ออะไร ฉันชื่ออะไร
คุณชื่อ Roblox5452
ชื่อจริง ชื่อ จริงกู ชื่อจริงเราชื่อว่าอะไร
คุณเรียกฉันว่า Google Assistant ก็ได้ค่ะ
ชื่อจริงเราชื่อว่าชื่ออะไร
ชื่อว่าเต็ม
คุณเคยบอกว่าคุณชื่อ Roblox 5452 ค่ะ
กูไม่ใช่ Roblox ห้า Roblox 5452ไม่ใช่ Roblox 5452พอและกวนประสาทมาก